สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นของคนเกิดราศีกันย์ประจำเดือนพฤศจิกายน 2515 นะคะ คนเกิดราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคม หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีกันย์ค่ะ การงานของคุณไพ่ราชินีดาบ หากลูกน้องบริวารของคุณมีปัญหานะคะ แล้วเข้ามาขอความช่วยเหลือหรือมาขอรับคำแนะนำจากคุณในช่วงนี้ลูกน้องเขาจะเชื่อฟังคุณมากขึ้น และยอมทำตามเงื่อนไขต่างๆที่คุณบอก แล้วก็ลูกน้องก็จะเข้ามาร่วมทีมงานได้ดีขึ้นกว่าเดิม เพราะงั้นคนที่เป็นหัวหน้างานในช่วงนี้ สิ่งที่รู้สึกอึดอัดใจหรือมีปัญหานี่ก็จะเริ่มคลี่คลายลงงานมันราบรื่นลูกน้องเนี่ยช่วยเหลือขยันขันแข็งดี คนที่ทำธุรกิจเนี่ยช่วงนี้ก็กิจการค้าขายกลับมาคึกคัก มีเงินหมุนเวียนเข้ามาดีค่ะ คนที่ทำงานในองค์กรบางทีจะได้รับเรื่องของข่าวดีหน้าที่การงานตำแหน่งใหม่ก้าวหน้ามากขึ้น เงินเดือนสูงขึ้นไพ่เดอะซันค่ะ ถ้าใครที่สมัครเรียนต่อต่างประเทศจะมีโอกาสได้รับคำตอบรับจากสถาบันที่คุณสมัครไว้ หรือทำงานในองค์กรเนี่ยผู้ใหญ่เขาก็ชื่นชมในศักยภาพของคุณ คุณมีเกณฑ์ที่จะถูกส่งไปอบรม ส่งไปสัมมนาหรือบางทีเป็นตัวแทนขององค์กรเพื่อไปเจรจาการค้าระหว่างประเทศ จะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนได้รับผลลัพธ์ตามที่คุณวางแผนไว้ บางทีถ้าคุณไม่ได้คิดที่จะสมัครงานอะไรเลย คุณก็ทำงานที่องค์กรคุณนี่แหละ แต่จะมีเจ้านายเก่าๆหรือเพื่อนร่วมงานเก่าๆที่เป็นรุ่นพี่เนี่ยเขามาชวนให้คุณไปทำงานด้วยให้ผลประโยชน์ให้เงินเดือนมากขึ้น ให้ตำแหน่งมากขึ้นก็ขึ้นอยู่กับคุณจะพิจารณาหรือขึ้นอยู่กับคุณจะโยกย้ายหรือไม่นะคะไพ่สี่ดาบบางทีคุณจะรู้สึกว่าทำงานแล้วมันเหนื่อยทำไมมีเรื่องอะไรคาราคาซังว่ามักจะทำให้คุณต้องมานั่งแก้ไขในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาอีกในแง่หนึ่งคือเรื่องของการต้องสะสางงานเก่าๆของคนที่โยกย้ายแล้วก็ไม่ได้บอกเหตุผลแล้วคุณก็ต้องรับงานนั้นมาทำอึดอัดใจตัวเองเนี่ยอยากจะพูดอะไรก็พูดไม่ค่อยได้เยอะบางทีก็ต้องระวังการแสดงความคิดเห็นไอ้สถานการณ์แบบนี้อีกหน่อยจะคลี่คลายค่ะขอให้คุณอย่าไปเครียดอย่าไปยึดมั่นอะไรมากดวงการงานของคนราศีกันเนี่ยอีกหน่อยเนี่ยสถานะหรืออารมณ์ที่คุณรู้สึกแบบเนี้ยว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบแบบนี้ หรือไอ้นี่มันเอาเปรียบเนี่ย มันจะคลี่คลายลงไประดับหนึ่งเจ้านายเนี่ยจะเป็นที่ปรึกษาได้ มีอะไรเนี่ยก็เข้าไปคุยเข้าไปเปิดเผยคุยความจริงเพื่อหาทางออกด้วยกันจะทำให้คุณรู้สึกว่าทำงานแล้วมันมีความสุขค่ะเรื่องการเงินค่ะไพ่ใบแรกอัศวินถ้วยการเงินของคุณถ้าหากทำธุรกิจอยู่เนี่ยในช่วงนี้เป็นการติดต่อประสานงานการขอความร่วมมือติดต่อเจรจาการค้าดูตอนแรกจะสะดุดนิดนึงนะคะแต่ว่าก็จะคลี่คลายคุณก็จะได้รับผลตอบแทนมีโชคในการเสี่ยงนะคะ ในด้านของการลงทุนการ เล่นหุ้นอะไรที่เล็กๆน้อยๆอันนี้ก็เสี่ยงได้ค่ะเพราะว่าไพ่อัศวินถ้วยนี่คือได้โชคลาภไม่คาดฝันการเงินคุณหมุนเวียนดีจากการที่แบบบางทีต้องประชาสัมพันธ์กิจการตัวเองนะคะหรือโปรโมทให้มากๆขึ้นเนี่ยแล้วก็ลูกค้าเก่าก็ยังจะกลับมาแล้วคุณก็จะมีโอกาสได้รับออเดอร์ใหม่ๆได้รับลูกค้าใหม่ๆด้วยเช่นกันค่ะใบที่2ค่ะไพ่สี่เหรียญไพ่สี่เหรียญเนี่ยคุณอาจจะรู้สึก เหนื่อยใจมากการให้หยิบยืมเงินไปบางทีคุณอาจจะได้รับข่าวว่าเฮ้ยช่วงนี้ฉันขอเลื่อนการจ่ายเงินก่อนนะอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะเครียดค่ะว่า เฮ้ยฉันต้องเอาเงินเก่ามาหมุนก่อนอย่างเงี้ยค่ะเงินบางอย่างมันได้ล่าช้าทำให้เขาวิตกกังวลไปบ้างในช่วงระยะหนึ่งค่ะแต่ก็โดยภาพรวมเดี๋ยวจะดีขึ้นตามลำดับระวังเรื่องของ การคิดจะขยับขยายอะไรในช่วงนี้ถ้าหากในด้านของคนที่ทำกิจการค้าขายเพราะว่าเศรษฐกิจหรืออะไรมันเพิ่งจะเริ่มฟื้นตัวการปรับเปลี่ยนอะไรมันก็ยังหมัดผันแปรอยู่ค่อยๆลงทุนค่อยๆศึกษาลู่ทางถ้าหากอยากจะทำอะไรใหม่ๆแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยสี่เหรียญเนี่ย ดูแล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความชัดเจนในตัวเองว่าฉันก็วางแผนเป็นรัดกุมเรื่องค่าใช้จ่ายแหละแต่บางเรื่องมันก็อดที่จะจ่ายไม่ได้บางเรื่องมันก็มีเหตุต้องจ่ายแต่ก็ถือว่าโดยภาพรวมเนี่ยคุณก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าหมุนเงินได้ วางแผนการใช้เงินได้แต่ก็มีเหตุที่ว่าวิตกกังวลในรายจ่ายเก่าๆที่มันไม่ได้คืนหรือเรื่องของการ ใช้จ่ายอะไรลงไปแล้วมันทุนมันจมคุณก็ยังมีเงินทุนสำรองหรือมีคนสนับสนุนอยู่เบื้องหลังอยู่นะคะไพ่ใบที่3ไพ่ The Temperance เรื่องจะลงทุนอะไร ก็ต้องดูให้สมเหตุสมผลถ้าจะลงทุนก็อย่าลงทุนเยอะดูข้อมูลให้ดีๆสิ่งที่มันเสียหายหรือการเงินที่มันล่าช้าที่มันเหนื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาดีขึ้นตามลำดับค่ะ ความรักของคนโสดค่ะไพ่ใบแรกราชินีพระจันทร์คุณอาจจะเป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำมาหากินแต่ลึกๆอาจจะรู้สึกชอบใครอยู่สักคนแต่ก็ไม่กล้าแสดงออกเพราะว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคนที่คุณแอบชอบแอบปลื้มเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของหรือแม้แต่คุณก็เองก็รู้สึกว่าตัวเองก็ไม่พร้อมที่จะเปิดใจคุยกับใครในช่วงนี้ด้วยภารกิจหน้าที่การงานหรือตัวเองเป็นเสาหลักอย่างเงี้ยนะคะคนโสดก็ได้แต่รู้สึกแค่ว่าแอบปลื้มนะคะเหงาบ้างนะคะแต่ก็ยังไม่ได้จะคบหาใครจริงจังในช่วงนี้ใบที่2ค่ะไพ่7ไม้เท้า จะมีคนเข้ามาแบบมาแสดงความรู้สึกว่าเฮ้ยชอบคุณนะหรือพร้อมที่จะช่วยเหลือหรือพร้อมที่จะแบบให้กำลังใจเวลาคุณมีปัญหาเรื่องการงานหรือเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรบางครั้งก็จะหยิบยื่นหรือช่วยเหลือนะคะข้อเสียอาจจะเป็นคนที่ยังไม่ได้ ชัดเจนอะไรกับคุณนะคะหรือบางทีอาจจะ เหมือนกับมาแวบๆช่วงอยากจะมาคุยก็คุยหรือช่วงแบบเฮ้ยการงานฉันรัดตัวฉัน ไม่ค่อยมีเวลาอย่างเงี้ยค่ะก็จะหายไปเพราะด้วยเรื่องของภารกิจหน้าที่การงานนะคะใบที่3ค่ะไพ่จัสมินความสัมพันธ์มันไม่ต้องไปยึดติดกับว่าในด้านของความรัก แต่ให้เป็นการรู้สึกว่า มีเพื่อนเข้ามาได้พูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือให้กำลังใจกัน ต้องค่อยๆใช้เวลาแล้วก็ดูใจกันไปอีกสักระยะหนึ่งก่อน เพราะว่าตัวคุณเองอาจจะ ยังลืมคนเก่าไม่ได้ หรือยังหวาดระแวงกับการที่จะรักใครจริงๆจังๆอีกสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแต่เรื่องแบบบางครั้งก็เป็นเรื่องของมือที่สามเข้ามา ความรักมันไม่สดชื่นแจ่มใสเลย ก็ทำให้รู้สึกกลัวๆในเรื่องนี้ อย่าไปคิดว่าเฮ้ยจะต้องชอบจะต้อง คาดหวังว่าคนนี้จะเป็นคนที่ใช่ แต่แม่หมอจะให้แนะนำตามไพ่ค่ะว่า ก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ก็แบบคุยได้นะคะ ก็คือไม่ได้ไปคาดหวังเนี่ยจะทำให้อย่างน้อยก็คุณก็มีเพื่อนคุยอย่างเงี้ยค่ะ มีคนให้กำลังใจ ดีกว่าที่จะให้อยู่แบบ มีความทุกข์คนเดียวอะไรเงี้ยนะคะ ความรักของคนมีคู่ค่ะ ไพ่ใบแรกไพ่เด็กถือเหรียญ ช่วงนี้อย่าไปคิดเล็กคิดน้อยหรือคิดอะไรมากมายนะคะ ระวังคำพูดอาจจะไปกระทบกระเทือนให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่พอใจ ใบที่2อัศวินดาบ อันนี้ต้องระวังบางทีคนรักของคุณอาจจะมีภารกิจหน้าที่การงาน มีงานสะสม มีงานมากเข้ามา หรือเหนื่อยใจกับสิ่งต่างๆรอบข้าง เลยทำให้การพูดหรือคุณพูดอะไรนิดหน่อย แฟนคุณก็อาจจะแบบโมโหง่าย เพราะด้วยเครียดจากภารกิจที่ได้รับนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์ห่างเหิน ถ้าหากทำงานกับครอบครัว แฟนคุณอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัว หรือคุณอาจจะอยู่ในครอบครัวใหญ่ที่มีเครือญาติเข้ามาทำธุรกิจด้วย คุณกับแฟนอาจจะทะเลาะกันเรื่องของธุรกิจของครอบครัว หรือเรื่องของเครือญาติของครอบครัวอีก เพราะงั้นเนี่ยช่วงนี้ต้องใจเย็นๆนะคะ ใบที่3ค่ะ ไพ่2ไม้เท้า ให้เวลากันบ้างนะคะ หันมาดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน มีอะไรก็แต่ถามกันอย่างจริงจังนะคะ อย่าไปหวาดระแวงแล้วก็ คิดเล็กคิดน้อยให้เกิดปัญหา หรือบางทีก็ หาเวลานะคะ วางแผนที่จะไปท่องเที่ยว ไม่ว่าจะต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีบางสิ่งที่อยู่ในใจคุณ การไม่ไว้ใจกัน เขาหรือเธอมีคนอื่นไหม หรือมีมือที่3เข้ามาไหม มันจะทำให้ความสัมพันธ์มันสั่นคลอน เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องคุยกัน ต้องเชื่อมั่น ต้องไว้ใจซึ่งกันและกัน เพราะว่า แฟนหรือคนรักของคุณก็ยังอยู่เคียงข้างคุณ แต่อาจจะยังทำหน้าที่ไม่ดีพอในความรู้สึกของคุณว่าให้ความสุขให้ความอบอุ่นคุณไม่ดีพอ เพราะมีเรื่องนู่นนี่นั่นเข้ามา แต่โดยภาพรวมเนี่ย การปรับความเข้าใจกัน การยืดหยุ่นให้อภัยซึ่งกันและกัน ได้ทำให้คุณกับคนรักเนี่ยมีความสุขในการใช้ชีวิตคู่ได้ด้วยค่ะ ดูเรื่องสุขภาพค่ะ ไพ่ใบแรกไพ่5ถ้วย หันมารักสุขภาพตัวเองได้แล้วค่ะ เพราะคุณใช้งานสุขภาพตัวเองเยอะจนเกินกำลัง ทำให้ไม่มีเวลาพักผ่อน เครียดเรื่องนู้นเรื่องนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อ จิตใจร่างกายทำให้อ่อนแอได้นะคะ การเดินทางไกลก็ต้องระวังเรื่องของดินฟ้าอากาศแปรปรวน หากใครเป็นหวัดง่ายหรือภูมิแพ้ก็อาจจะเกิดโรคเก่าเรื้อรังกลับมานะคะใบที่2ไพ่สี่ถ้วยค่ะ ถ้าหากคุณถามเรื่องของสุขภาพร่างกาย เจ็บไข้ได้ป่วยฉันจะโอเคไหมก็จะดีขึ้นตามลำดับค่ะ ใส่ใจให้กับตัวเองให้มากขึ้น รักตัวเองให้มากขึ้น สุขภาพจิตใจตัวเองดี มีสุขภาพร่างกายที่จะแข็งแรงแล้วก็ สู้ต่อจากสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะเกร็ดเล็กๆน้อยๆหรือหลักการคิดของคนเกิดราศีกันในช่วงนี้นะคะ คุณมีแผนการอยู่ในใจอีกมากมาย แต่การลงมือทำและการเรียนรู้ และก็เรื่องของการวางแผนที่จะรับมือกับอุปสรรคต่างๆ ที่จะเข้ามาอย่างตลอดเวลา จะทำให้โครงการต่างๆ ที่คุณวางไว้มีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้า เพราะชีวิตของคุณอยู่ในมือคุณโชคชะตาอยู่ในกำมือของคุณค่ะ บางคนมีโอกาสมีชื่อเสียงเดินทางไกลโกอินเตอร์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปของอาจารย์ก้อยมาลินีค่ะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ